เรียนคณะกรรมการประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชตตำบลปงน้อย เป็นศูนย์รวมใจของพลเมืองทุกคนดิฉันนางสาวพรพัฒน์โนวิชัยครูกศนตำบลปงน้อย เป็นผู้ประสานประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย
ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่เลขที่ 176 หมู่ 8 ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่งบสร้างอาคารกศนตำบลปงน้อย เมื่อปีพุทธศักราช 2554 จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2559 ตามคำสั่งที่ 7 2559 สั่งให้ณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2559 ระยะเวลา 9 ปี 25 วัน ปัจจุบันมีคณะกรรมการสสปชตตำบลปงน้อย มีคณะกรรมการจำนวน 11 คนแยกเป็นชาย 5 คนหญิง 6 คน ได้รับการอบรมตามหลักสูตร ที่สำนักงานกกตกำหนดจำนวน 11 คนไม่ผ่านการอบรม 0 คน จำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 11 แห่งจำนวนสมาชิกของศูนย์ 11 คน ข้อมูลการประเมินศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต 1. กลุ่มสมาชิกสถานที่ดำเนินการมีการสร้างความเข้าใจให้คนในชุมชนสมัครเป็นสมาชิกสสปชต มีสมาชิกสสปชต190%ในพื้นที่รับผิดชอบ 3. มีสถานที่ดำเนินการของสสปชตที่แน่นอน เป็นที่รู้จักของคนในชุมชน มีการดำเนินงานอย่างน้อยดังนี้ 3.1 มีสำนักงานเป็นอาคารที่มั่นคงถาวร 3.2 มีป้ายสสปชตที่โดดเด่น คนในชุมชนมองเห็นได้ชัดเจน 3.3 มีป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลเช่นโครงสร้างคณะกรรมการประวัติการจัดตั้งข้อมูลสมาชิก และเครือข่ายแผนงานโครงการกิจกรรมสถิติข้อมูลการเลือกตั้งผลการดำเนินกิจกรรมของสสปชต 3.4 เป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อเรียนรู้ประชาธิปไตยชุมชน และเป็นสถานที่ประชุมและดำเนินกิจกรรมของ สสปชต 3.5 มีสถานที่เก็บวัสดุอุปกรณ์เอกสาร และเครื่องมืออำนวยความสะดวก ในการปฏิบัติงานของสสปชต 4. เป็นศูนย์ข้อมูลเพื่อเรียนรู้ประชาธิปไตยชุมชน 5. เป็นศูนย์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลงานของสสปชต และงานส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน องค์ประกอบที่ 2 กรรมการ ข้อที่ 6 มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นลายลักษณ์อักษร และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ข้อที่ 7 มีการประชุมคณะกรรมการอย่างน้อย 3 เดือนต่อ 1 ครั้ง ข้อที่ 8 กรรมการมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ข้อที่ 9 กรรมการมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตร ที่สำนักงานกกตกำหนด และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่สมาชิกได้ ข้อที่ 10 กรรมการได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและผู้สังเกตการณ์ องค์ประกอบที่ 3 กฎกติกาข้อตกลง ข้อที่ 11 มีข้อตกลงในการปฏิบัติงานร่วมกัน เป็นลายลักษณ์อักษร ประกาศแต่งตั้งณวันที่ 21 มกราคม 2566 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลสสปชตในพื้นที่อำเภอดอยหลวง โดยนายปรพล ภูตกูล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงราย ข้อที่ 12 มีการชี้แจงทำความเข้าใจและข้อสังเกตร่วมกันในการถือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 4 กองทุน ข้อที่ 13 มีกองทุนสสปชตเพื่อใช้กำลังอยู่ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ ข้อที่ 14 การวางแผนทรัพยากร สนับสนุนสสปชต องค์ประกอบที่ 5 กิจกรรม ข้อที่ 15 มีการจัดทำแผนงานโครงงานกิจกรรมของสสปชตในชุมชน ข้อที่ 16 มีการสอดแทรกองค์ความรู้สู่สมาชิกเครือข่ายคนในชุมชน ผ่านการประชุมสัมมนาในการส่งเสริมประชาธิปไตย และครูได้จัดกระบวนการเรียนการเสียงการให้ความรู้ทุกๆ สัปดาห์ ข้อที่ 17 มีการบูรณาการภาคีเครือข่ายร่วมกันแก้ไขปัญหาชุมชน ตามแนวทางประชาธิปไตย เช่น การรณรงค์เฝ้าระวังไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงจัดเวทีประชาคม ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง และจัดเครือข่ายเฝ้าระวังสังเกตการณ์ ข้อที่ 18 มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ข้อที่ 19 มีกิจกรรมส่งเสริมหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ มีการคัดเลือกหมู่บ้านพอเพียงวิถีประชาธิปไตย สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้นำชุมชนหมู่บ้าน และแหล่งเรียนรู้มีแผนพัฒนาและส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น ข้อที่ 20 มีการสรุปบทเรียนหลังเสร็จสิ้น โครงการกิจกรรมสู่การวางแผนขยายผลอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชตในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ